สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Pride Month
Pride Month ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เราจะมาร่วมกันเฉลิมฉลอง
ถูกต้องค่ะ
Celebrate Life นะคะ LINE WEBTOON เนี่ยเขาก็สนับสนุนความหลากหลายนะคะ ล่าสุดเนี่ย
มีช่องใหม่ใน LINE WEBTOON เลยเติ้ล
ใช่ จริงๆนะใน LINE WEBTOON นะนำเรื่องราวของ LGBTQ+ หรือว่า Y เนี่ย เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว
เยอะมาก
ครั้งนี้ทุกคนเราจะมาแนะนำว่านี่คือช่องนี่คือแท็บขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งประเภทเลย
ถูกต้อง
นั่นก็คือชื่อช่องว่า
LGBTQ+/Y นั่นเอง
เรื่องที่เราจะมารีวิววันนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องตัวท็อปมาเจอกัน
เปิดเผยชื่อเรื่องก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Give Me Your Love
Gimme your love มาตกหลุมรักฉันซะดีๆหรือต้องให้มีโดจูบนี่
โอ้ย
มันยังไงชื่อเรื่องคือมันกวนโอยมาก
มันเลิศ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาเล่าผ่านเรียกได้ว่าบุรุษรูปงามท่านหนึ่ง
เอาเลย
เออ
ซึ่งมีนามว่าเคแต่ในเรื่องนี้จะเรียกว่าคิง
เคน่ะคือชื่อตั้งแต่กำเนิด
ใช่
แต่ว่าน้องน่ะให้สมญานามตัวเองว่าเค
คิง
เคก็คือย่อมาจากคิงไง
อ่า
ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่น้องหรอกเพราะหลายคนในนั้นก็เรียกน้องว่าคิงเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเขาเกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์งดงามที่สุดเรียกได้ว่าเป็น number one ในโรงเรียนจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงเข้ามาในหู
เสียงลือเสียงเราอ้างอันใดที่เอ่ย
มีคนพูดขึ้นมาว่าคิงโรงเรียนเราเนี่ยหล่อจริงๆนะ แต่ถ้าเรื่องออร่าเนี่ยก็คงสู้ควีนโรงเรียนนู้นไม่ได้
ควีนคือใคร
พอเราได้ยินแบบนี้น้องก็เลยงงเลยว่าออร่าที่จะมาบดบังคิงผู้หญิงคนนั้นคือใคร ฉันจะไปทำให้เขาตกหลุมรักฉันแล้วเอายายผู้หญิงคนนั้นมาเป็นแฟนให้ได้
เออ
ก็เลยไปแอบดูควีน
พอไปแอบดูควีนปุ๊บปฏิโทปฏิถังกะละมังแตก
มันเป็นโรงเรียนที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเรานี่เอง
ใช
แล้วเป็นโรงเรียนชาย่ล้วน
คือนางอยากเป็นใหญ่
อืมก็คือยืนหนึ่งไงต้องยืนหนึ่งในที่นี้
คือนาง ใช่ to be number one
เออ
คือถ้ามีดอกไม้ที่สวยงามฉันจะต้องเป็นดอกไม้ที่ดู
งามที่สุด
ที่งดงามที่สุด
ต้อง
นี่นะหล่อนบนภานี่
เออ
เป็นการทักประมาณนี้เลยปรากฏว่าน้องก็คือต้องพ่ายแพ้กับออร่าของเขานะ
ด้วยความที่มันเป็นคิงด้วยความที่เป็น
คิง
คือเรื่องนี้มันแบบว่านอกจากที่เป็นช่องแบบว่า Y LGBTQ+ แล้วเนี่ย มันจะเป็นช่องแบบ romantic comedy อีก ไปถึงนางก็แบบว่าไปเล่นมุก5 บาท10 บาทใส่เขา
มุกคมคมอ่ะมุกคมคมตามเน็ตอ่ะ
คือน้องก็ไปเล่นมุกใส่ทีเนี้ยตัวของควีนเนี่ยไม่เล่น
ไม่
ไม่เล่น
ก็เลยตบกระบาลเลย
เอ
ผลัก้จับทุ่มแต่ตอนจับทุ่มอ่ะมันก็เป็นจังหวะที่ได้ใกล้ชิดไงแล้วคิงของเราก็คือ
ย
โห ไม่รอได้ขนาดนั้นนี่คือกูสมมุตินะกลับมาก็ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ก็กลับไปรอบสอง
อืม อืม
กลับไปรอบสองอีกคราวนี้โดนผลักเข้ากำแพงเลย
โอ้ย
อืม
แล้วคือเป็นท่าที่แบบเป็นท่าไม้ตายถ้าใครโดนท่านี้ไปยังไงก็ต้องตกหลุมรักควีนอะคิงของเราก็ไม่ยอม เอามือกอดหมับเข้าที่ต้นคอเลยจ้ะ
เออ
หลังจากนั้นมาก็คือเรียกได้ง่ายว่าเหมือนจะไปทำให้เขาตกหลุมรักตัวเองแต่ที่ไหนได้ไปเจอเหตุการณ์รอบสองรอบปุ๊บไปตกหลุมรักเขา
โอ้ย
ก็คือ
โดนตก
ทน damage ของควีนไม่ไหว
ไม่ไหว
เออ
เออ
ฉันจะไปทำให้เธอชอบฉันที่ไหนได้ไปชอบเขา
ตกมาตายเอง
เออ
ตกมาตายเอง
เอ อ
การทำให้ตกหลุมรักของทั้งคู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนถึงขั้นจูบกันแต่พอมันมีภาพออกมาว่าคิงกับควีนจูบกันเนี่ย
เออ
ด้วยปณิธานของคิงที่บอกว่าจะไปทำให้ควีนตกหลุมรัก คนทั้งโรงเรียนก็เลยลือว่า คิงเราทำสำเร็จแล้ว
อื
เอ้ย
ม
ไปทำให้ควีนเนี่ยดึงคิงเข้าไปจูบ
เออ
แต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วอ่ะอีคิงมึงอะไปไหนไม่รอดแล้ว
เออ
เออ
พอจูบครั้งแรกอะมันดีมาก
เออ
จนแบบถวิลหาจูบครั้งต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้
เออเราว่าเรื่องนี้นะทุกคนมันอ่านง่ายแล้วมันก็สนุกมากแล้วมันก็แบบว่าเพลินๆเนาะ
อยากให้ทุกคนไปอ่านเพราะว่าเวลาเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเวลาผ่านไปไวมาก
อืม อืม
แล้วเรื่องดำเนินไวด้วย
ใช่
ดี
ดีมากนะทุกคนเออ
จริง
best scene ฉันหน่อยมาฉันได้
อ่ะได้
best scene ฉันเนี่ยหยุดทางตอนต้นเลย
เออ
ก็คือฉันชอบซีนที่แบบว่าพอแบบว่ารู้ข่าวว่าเฮ้ยมันมีคนที่แบบว่ามีออร่ากว่าเราอีกหรอหล่อกว่าเราอีกหรอก็เลยไปแอบดูเขาที่โรงเรียนของเขาและภาพแรกที่เห็นเขาเดินออกมามึง
อืม เออ
มันเหมือนแบบ F4 อ่ะ
อ่ะเข้าใจ
มันมี feeling แบบเดินออกมาแล้วมีแสงเดินออกมาแล้วแบบว่ามีเสียงซุบซิบเดิน
เข้าใจ
มีฟิลเตอร์อะ
ออกมาแล้ว เออเดินออกมาแล้วเหมือนแบบมีประกายมีฟิลเตอร์อะไรเงี้ยคือแบบเดินออกมาได้สวยงามสมกับคำว่า
อืม
queen มากแต
เออ่
อย่าเพิ่งตัดสินจากหน้าปกไงพอได้ลองเข้าไปแบบว่าแซวไปเตาะเขาอะโดนเขากลับมา
โดนทุ่มเลย
โซหลัวมาก queen คือโซหลัวมาก
อืม
ใช่ counter attack เลยเออ
เออ
ฉันก็เลยชอบซีนของฉันที่เป็น basic scene หนึ่งเติ้ลซึ่งเป็นซีนที่ทำให้เห็นความแข็งแรงกำยำของควีน
อืม
เออ
เออ
เพราะว่ามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งคือซีนที่เด็กผู้หญิงโดนแกล้งจากอันธพาล
อืมอืม
แล้วควีนเนี่ยไปเจอ
อืม
แล้วควีนก็บอกหยุดเลิกแกล้งคนอื่นได้แล้วแล้วอันธพาลก็แบบจะเอาว่ะอะไรเงี้ยสมมติอันนี้คือสมมตินะควีนก็เดินไปอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
เพี้ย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  เพี้ยอย่างเงี้ย
เอ
เออ
แล้วอันธพาลก็พ่ายแพ้เลย
ย อุ้ยสมบูรณ์แบบ
ใช่
เอ
เวอร์ฉันก็เลยชอบตรงนี้แหละตรงที่ตอนแรกอ่ะฉันชื่อเรื่องเลยนะมี
เนาะ
อ
king queen ปุ๊บอุ๊ยเอาตามต้นฉบับแล้วมี
ควีนต้องสาวสวย
king มี queen สรุปพลิกล็อกเอ้ย
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อ่กกันมากมายแบบ
ใช เนี่ย story ตรงนี้ฉันก็เลยชอบ
ส่วนเฮงชอบความ
เออ
มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกของคุณคิง
เออ
เออ
เขามีความแบบ โอ้ฉันหล่อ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 อย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งจริงๆเขาหล่อนะ
เออ
เขาหล่อแต่เขาแปลก เขาหล่อแต่เขาติ๊งตอง
เออ
ความแปลกนี่แหละมันเป็นเสน่ห์มึง
ใช่ก็คือนักเขียนก็ยังแบบบอกเลยนี่ฉันเขียนอะไรลงไปหรอ นักเขียนยังบอกเลยเนี่ยนักเขียนเป็นคนไทยด้วยนะ
เออ แล้วคือจะบอกว่าเสน่ห์ของอีกอย่างหนึ่งในเรื่องนี้คือภาพ
อืม
เพราะภาพสวยและที่สำคัญคือวาดตัวคิงกับควีนออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงๆ
ใช่ แล้วก็แบบว่าให้บรรยากาศของ high school อ่ะ
อ่า
ใช่
เด็กม.ปลายแก่นๆอะไรเงี้ยติดตามเนื้อเรื่องต่อไปเรื่องราวมันแบบว่าผูกปมอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
ใช่ ใช่ โอ้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือฝากจริงๆอยากให้ทุกคนไปอ่านสำหรับใครที่เป็นคอวายอยู่แล้วนะเรื่องนี้ตอบโจทย์เลย
อืม
Gimme Your Love
แค่ชื่อเรื่องภาษาไทยก็กินขาดแล้วนอกจากเรื่องนี้ที่เราได้แนะนำวันนี้ไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ในช่อง LGBTQ+/Y เนี่ยยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย
เยอะมาก
วันนี้เราจะมาลองแบบว่า sample พูดถึงสักคนละหนึ่งเรื่อง
อุ้ยของฉันก่อนเลยได้ไหม
ได้
เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งเขาต้องไปอยู่กับลุงขายของเก่าคำว่าคุณลุงหมายความว่าไอ้ผู้ชายทำตัวลุงอ่ะแล้วดันไปทำเอานางกวักที่ราคาเป็นแสนน่ะแตกแล้วน้องอ่ะไปอยู่เพื่อทำงานอยู่แล้วอ่ะ
เว็บตูน อืม
กลายเป็นหนี้เป็นแสนก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่ที่ร้านขายของเก่าเนี่ยไปตลอดเพื่อใช้หนี้แต่ในระหว่างที่กำลังใช้หนี้เกลียดมากเกลียดคุณลุงที่หัวโบราณแต่ในขณะเดียวกันน้องไม่ตกหลุมรักเขา
เอา
เธอเข้าใจคนหัวโบราณไหม แน่นอนพอรักกันแล้วอะ
อืม
ขี้หึงก็มา
อ่า
อืม
ขี้งอนก็มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมึงเราไม่ค่อยเจอนะวายอันไหนที่เป็นร้านขายของเก่าอะ
อืม เออ
คือมันเลิศอะเข้าใจปะ
เออ
เออ
มันก็เลยชื่อเรื่องว่า Love Debt
อืม
ใช้หนี้แลกรักเอ
โอ้ย
้ ย
ส่วนเรื่องของฉันเนี่ย
เออ
เหมาะกับเดือนนี้มากๆเลยนั่นก็คือชื่อเรื่องชื่อว่า If We Are Transgender
เออ
อุ้ยชัดแต่มาตรงตัวเลยนะ
ใช่ คือเหมาะมากทุกคน เพราะว่าเป็นเรื่องคนคนหนึ่งเนี่ยได้จับพลัดจับผลูฝนตก
อืม
แล้วเข้าไปในร้านกาแฟ แล้วก็ไปตกหลุมรักกับบาริสต้า แล้วเหมือนว่าบาริสต้าคนนั้นก็จะตกหลุมรักเราเหมือนกันหรือเปล่า
เออ เออเออ
แต่ว่าสองคนเนี้ยเขาต่างมีความลับของตนเอง นี่กำลังคิดว่าความลับนั่นก็คือเรื่องเพศสภาพของเขาหรือเปล่า
อ๋
อ่า
หรือว่าเรื่องอัตลักษณ์ของเขาหรือเปล่า
อ เหมือนทั้งคู่ต่างเป็น transgender อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่รู้
อุ้ย
ส่วนของฉันก็เป็นเรื่องแบบ feel แบบหญิงหญ
เอิอ
งเออ
ยูริเหรอ
ใช
อยู่ดีอยู่เล่ย
ก็คือว่าเป็นเรื่องราวของนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งเขาชื่อเรน
เออ
เขามีศิลปินนักร้องคนโปรดมาก
เออ
จู่ๆวันหนึ่งหายไปจากวงการ
เอา
เขาก็ต้อง เฮ้ยต้องตามหาก็เลยเข้าสู่วงการนี้
เออ เออ
แล้วไปเจอก็มีเนี่ยค่ะแล้วคราวนี้ไปเจอแล้วก็ได้ทำงานร่วมกัน
เออ
ก็ระหว่างทำงานร่วมกันก็เรามีลักษณะแบบเฮ้ยพอเจอกันร่วมกันแล้วใจเต้นตึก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 
เออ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 
เออ
แล้วมันมี story ต่อจากนั้นอีกเราต้องไปติดตาม
อืม
เออ
แต่ฉันบอกเลยว่าแบบเบาหวานขึ้นตา
อุ้ย
เบาหวานตัดขากับชื่อเรื่องว่า Backstreet ชอบตอนเธอรัก
เออ เออ
ของเฮงเขาโจหัวมาเลย
เออ นี่
นี่อย่างนี้เลย
โจ
ติดอ่างไม่เป็นไรแต่ฉันติดใจนายไปแล้ว
เฮ้ย
พอพูดคำว่าติดอ่างปุ๊บกูรู้เลยทำไมมึงเลือกมา
เป็นคนสองคน
เป็นคนสองคน
เราอะรู้สึกแบบว่า หมั่นไส้นายจังเลย
เอ้ยเออไอ้นี่แม่ง
อยากจะแบล็กเมลนายแบบว่าอะไรอย่างนี้แต่ดัน
เฮ้ย เออ
ทำไม่ลงเพราะเขาช่างน่ารักเหลือเกิน
เพราะว่า เอา แล้วเขาติดอ่างเหรอ
แต่เขาติดอ่าง
เอ้ย
แต่ดันเขามีคนรัก
เอา
เฮ้ย เศร้าจัง
นั่นไง
เราก็
วุ่นวายจังนอกจากติดอ่างแล้วมีคนรักอีก
นั่นไง
ต้องแบบว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้นายมาเป็นเจ้าของ
เออ
ได้นายมาเป็นครอบครอง
เออ
ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะทำวิธีไหนชื่อเรื่องก็คือชื่อถูกใจนายติดอ่างที่รักรัก
เฮ้ย
เรื่องราวทั้งหมดนี้แค่แบบว่าแค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าในช่องเนี้ยยังมีเว็บตูนที่น่าสนใจอีกเยอะแยะ
เออ อื
ไม่ใช่แค่ช่อง
ม
LGBTQ ที่เราเลือกมาวันนี้ยังมีช่องอื่นๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสยองขวัญโรแมนติกแฟนตาซีย้อนเวลาตามหารักใน LINE WEBTOON เขามีหมด
เอางี้ เพื่อเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมสำหรับคนที่มีความชอบที่หลากหลาย
เออ
สำหรับ LINE WEBTOON ไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนชอบอะไรสามารถเข้าไปอ่านใน LINE WEBTOON ได้มี่ให้เลือกแบบหลากหลายช่องมาก
ใช
ใช่ค่ะ
เหมาะกับทุกคนที่มีความชอบที่หลากหลายกับเดือนแห่งความหลากหลายแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเดือนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวดีๆเรื่องไหนเนี่ยที่อยากนำเสนอหรือว่าแนะนำให้กับคนอ่านผู้อ่านท่านอื่นๆได้แบบไปอ่านตามก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ
เออ นะคะคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าเฮ้ยพี่เจมมันมีเรื่องนี้พี่ต้นมันมีเรื่องนี้พี่เฮงมันมีเรื่องนี้พี่แบงค์มีเรื่องนี้นะต้องอ่านนะทุกคนต้องเชื่อดิฉันนะมันเลิศนะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ก็นั่นแหละที่สำคัญคือฝากไปอ่านด้วยละกันสำหรับเรื่องที่เรามารีวิววันนี้
ใช
นะคะ
รับรอง่ได้ว่าฟินแน่นอนแล้วก็ถ้าใครอยากฟินแบบจุกๆแบบนี้ต่อไปยาวๆนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราหนังหน้าโรงได้ในทุกช่องทางค่ะรวมถึงดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
LINE WEBTOON